เปิดฤดูกาล 2013 ครับด้วยผลงานพ่ายแพ้รวดทั้ง 2 นัดนะครับสำหรับทางด้านปืนใหญ่ลังกาสุกะปัตตานี FC จนทำให้ตอนนี้อันดับในตารางคะแนนไปอยู่ในอันดับโซนท้ายตารางครับและก็หลังอันดับสุดท้ายของตารางคะแนนด้วยนะครับโดยทางด้านของบุคารีดือเรนะครับกุนซือใหญ่ของทีมเนี่ยได้ออกมายอมรับว่าความพ่ายแพ้ทั้ง 2 นัดของทีมส่วนหนึ่งต้องยกเครดิตให้กับคู่แข่งทั้งชุมพร FC และสตูลยูไนเต็ดที่ได้มีการวางแผนและเตรียมทีมมาเป็นอย่างดีอย่างไรก็ตามครับสาเหตุหลักที่ส่งผลให้ทีมเนี่ยยังไม่มีคะแนนจาก 2 เกมที่ผ่านมาครับเนื่องจากปัญหาเกี่ยวกับสภาพทีมที่ทั้งนักเตะมีอาการบาดเจ็บและก็ระบบการเล่นของทีมเนี่ยยังประสานงานกันระหว่างนักเตะเก่าและใหม่ไม่ลงตัวทำให้เกมยังติดติดขัดขัดไม่ลื่นไหลซึ่งระยะเวลา 1 สัปดาห์จากนี้ไปก่อนที่จะเล่นนัดที่ 3 กับทีมพัทลุง FC ตนจะเร่งปรับปรุงเรื่องของการประสานงานให้เร็วที่สุดเพื่อที่ทีมจะสามารถบุกไปเก็บแต้มแรกของฤดูกาลมาครองให้ได้นะครับ บุคลีดีเลยครับกล่าวทิ้งท้ายอย่างมั่นใจว่าการแพ้2นัดแรกไม่ได้ทำให้ตนและลูกทีมเสียความมั่นใจแต่อย่างใดพร้อมเชื่อว่าทีมจะสามารถเดินหน้าเก็บคะแนนไล่ล่าทีมกลุ่มบนตารางได้ทันอย่างแน่นอนเพราะการแข่งขันเพิ่งจะเปิดฉากขึ้นได้ไม่นานครับดังนั้นทุกทีมยังคงมีลุ้นคว้าตั๋วรอบแชมเปี้ยนลีกเท่าๆกันหมดนั่นเองครับ